ครับเจ้าหมูเจ้าจุมไอ้แบงกับไอ้โอลิฟ จะปาผมไม่เอวในหมู่บ้านบ้านสันกำแพงเนาะ
ครับผม
แล้วจะฮือผลซ่อนสามซ่อนก็ซ่อน ไม่ยากป่า โอ้โหเอาไก่ๆขี่เนอะ
ไป
อืมอ่า ป้าป้าไปไหนก่อนกันแล้วไหน
ไปเอาร้านน้ำก่อนครับ
เออเออป้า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 
ขอบคุณบริษัท Thunder ดี ซี นักๆเน้อที่สนับสนุนช่องสองปันพาเที่ยว เจ้าหมู่เจ้าจุมที่มีห้านค้าขายของ อยากได้สินค้าอุปกรณ์มือถือไปวางจำหน่ายในห้าง โดยบ่ต้องลงทุน โทรไปหาบริษัท Thunder ดี ซี ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง จะมีเจ้าหน้าที่นำสินค้าอุปกรณ์มือถือพร้อมแผงโชว์สินค้ามาส่งที่ห้างเลย ขายปุ๊บได้กำไรเข้ากระเป๋าปั๊บ ขายก่อนเอากำไรก่อนแล้วก็จ่ายทีหลังดีก็ครับ สินค้าทุกชิ้นมีการรับประกันอย่างดี เสียใจบ่ได้ให้ลูกค้าเอามาเปลี่ยนได้เลย ดีจะอี้ขจายโทรไปหาเน้อโทรก่อนได้กำไรก่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมสองปันบ่บอกกันเน้อ
ตาร์ทเอา รีบสตาร์ทนะ
น้ำมันหมดอีกอ่ะ โอลิฟโอลิฟโอลิฟเสียชื่อเด้อ <laughs> อันนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องแต่ว่าไฟดับ <laughs> เรื่องเครื่องดับ
รถดับรถดับ
ดูดูดูรถดูรถของ โอลิฟกับแบงเงินนะดูเข้าท่าเนี่ย เออติดติด ป่าป่าป่า
ไปครับ L L L
ป่าเดี๋ยวคือปาไปขี่ในหมู่บ้านกันแล้วกัน
ไหน
ไปไหนซ้ายขวา
หายดีกว่า
เออซ้ายอ๋ออ๋อ อ่า
นี่นี่ร้านน้ำครับร้านน้ำ
อันนี้ร้านน้ำ อันนี้ใครเป็นคนขายนี่
นะครับคนขายอยู่ในห้างงามนะครับท่านนะ
อ๋อ อันนี้เป็นในหมู่บ้านเนี่ยแต่เนาะ
ครับ
ป่ะไปเรื่อยๆ
เหลือตามเย็น
อันนี้ดีกาได้ได้
เออ
ได้โอลีฟกับแป้งปลาไปเอวก็โต้มามีโอกาสนี่ซอยเจ็ดเนาะ
ครับซอยเจ็ด
ซอยเจ็ด มากับเจ้าถิ่นมันต้องกลัวครับ
<laughs>
อันนี้บ้านมีคนอยู่เนาะ
มีครับมีมีมี
อ๋อ เอ๊ะเป็นบ้านที่ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับใหญ่
น่าอยู่ อันนี้จมุดจะจุม เป็นชุมชนของบ้านสันกำแพงอันนี้ชื่อหมู่บ้านสันกำแพงเนาะ
ครับ
มันมีนาล้อมรอบเลยกะ
อันนี้อันนี้ มีครับมีนาล้อมรอบเลย
อ๋อแล้วนี่กาดอย่าง
กาด กาดมั่วสันแปงครับ
กาดว่าสันกำแพง
ครับ
ขายกี่โมง
ขายเปิดตั้งแต่ตีสี่ถึงพวกนะครับหกโมง
เป็นเมื่อเจ้า
แล้วก็มา ครับแล้วก็ถ้าบ่แรงอี
อ๋อ
ถ้ามาถ้าบ่แรงนี่เปิดประมาณสี่โมงห้าโมงนะครับ
สี่โมงห้าโมง
ครับผม
อ๋อ นี่นี่นี่อันนี้ปอกอ่ะอุ้ย
ครับอันนี้ตา
อันนี้ตาล่าบ้านแป้งอยู่ไหน
บ้านผมอยู่ปูนบ้านใหม่ปูนครับบ้านใหม่สันแปง
ลาโอลีฟเหรอ
อยู่บ้านสันแป้ง
โอลิฟ สันแปงเนี่ยครับ
บ้านสันกำแพงนี่เนาะ ก็เดี๋ยวโอลีฟกับแป้งจะดังแล้วนะ
จะดังแล้วครับ
เดี๋ยวไปว่าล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 าอย่างไรเดี๋ยวดังนะ โอลีฟกับกับแป้งจะเป็นขยมที่ดังเลยเว้ย
แต่เจ้าผมกับไปแข่งว่าวมาเหรอ
ไปเนาะ
ครับ
หันผมอยู่เนาะ
หันครับ
อ่าได้พอหรือยัง
พอแล้วครับพอไล่สด
แชร์หรือยัง
แชร์แล้วครับคนดูไปสองร้อยป่าย
อืม ดีมากดีมาก ตอนนี้มีคนแชร์ร้อยป่ายละ
โอ้เยอะอยู่ครับ
แล้วคนดูก็เป็นหลายหมื่นละ
โอ้โห
เอาไปพอกาดพอกาดพอกาด
แอลการแอลการ
อันนี้กาดยัง
ไปแอลโรงเรียนเหรอครับ
เออเออไปพอกาดก่อนพอบอก
ครับ
อันนี้เป็นกาดยัง
กาดกาดก้อมครับกาดถนนคนเดินครับ
กาดก้อม กาดก้อมถนนคนเดิน
ครับ
อ๋อเพิ่นขายยังครับปลาปลาไปพอ อ่าป่าแบง
ครับ
ในฐานะแบงเป็นเจ้าถิ่น <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณแบงและโอลิฟตีปลามาเอี่ยวพอ อ๋อนี่เป็นกาดก้อมไม่ทุกแรงครับแบง
ครับทุกแรง
แล้วก็สินค้าก็จะเป็นพ่อก้าแม่ก้าที่อยู่ในหมู่บ้านไหมก่อน
ครับ
อ๋อแล้วคุณป้าคุณแม่คนไหน
เนาะครับ
ในนี่มีก่อน
มีบะหมี่
อ๋อ
มีอะไรรีวิวอย่างดี
ผลไม้ก็มี
ไก่ปิ้งไก่ย่างก็มี
ไก่ปิ้งไก่ย่างก็มี
ย่างไม่สิบบาท
ไม้สิบบาท
บาท
อยากกินเหรอ
มากินครับ
เดี๋ยวเลี้ยงนะ
เบาแต่ครับ
เลือกเอาเลยไม่สิบบาท
เอาล่ะ
จะกินอ่ะ
เอาแหละ
เบาแต่ครับ
มากินด้วยวะ จะเลี้ยงไม่ยอมกินเดี๋ยวขอบคุณครับ เดี๋ยวไปพอบรรยากาศเนาะ อันนี้อย่างนี้
อันนั้นบัวหิมะเจ้า
บัวหิมะหูจักก่อ
รู้จักครับ
หัวละยี่สิบ
เอาไปเยอะไหน
ฮะปอกินครับ
บัวหิมะ เอาไปกิน อ๋อปอกินอันนี้บัวหิมะ
นักเลย
อันนี้ปลูกเองครับแม่ อ๋อไปแฮบขายมา บ้านเฮาบ่มีเนาะ
เจ้า
อ๋ออันนี้ซื้อลำพูนในเชียงใหม่มากะ
พ่อถาง
อ๋อ ผมก็เป็นคนสันนะแป้งแม่รู้จักผมก็
แป้งเชียงใหม่ แป้งเชียงใหม่
<laughs> กำลังจะกำลังจะบอกว่าสันนะแป้งเชียงใหม่ <laughs> พูดตันก่อนอีแม่เคยไปสันนะแป้งเชียงใหม่เหรอ
แม่เกิด สันแป้งสังกะแป้งยุ่งยาว ไปแต่ว่าเอาไปลวดๆก็
เมืองยาว อ๋อถ้ามีโอกาสลองไปแอววัดสันกำแพงหลวงเนอะ
สันแป้งเชียงใหม่แต่ก่อนไปขายยากะ
อ๋อไปขายยาเนาะโอ้ยแม่เขาเตียวไปนี่นะ แล้วไปเดียวมาขายแล้วเนาะ
ขายละ
เข้าบดีเนาะ
ขายยาเขา อันนี้ก็ไม่ข้าวหลามเด้อ
โอ้ โอ้ อันนี้ก็ไม่ข้าวหลาม
คนยากข้าวจีข้าวหลามกัน
อันนี้นะ
มันคงนี่เป็นข้าวจีข้าวหลามไปวัด
ร้านนี้ของแม่กะ
ของแม่ขายเล่มละห้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไม้นะแป๊บ อ่ะไม่ไม่ห้าบาท
ห้าบาท
แล้วแม่ไปเอาไหนมา
แม่เอาไปป่ามา
ไปป่ามา
ป่า
อ๋ออันนี้ก็ขายผลไม้เหมือนกัน
พวกคนจะตามข้าวจีข้าวหลามกัน
อ้าวก็ว่าตะกี้ผมไปวาดเปิ้นเอาเข้าไปกันจะนักเลยเนาะ
เจ้า
ไปหอมแล้วแม่ไปหอมกันหรือยัง
หอมแล้วเจ้า
นี่ขอบคุณครับแม่
เจ้า
เดี๋ยวขออนุญาตเตียวก่อน
เจ้า
อันนี้สวัสดีครับ อันนี้ขายหอยและขายแค่หมูด้วยเนาะ
ครับ
อืมโอ้มีขนมเส้นตัว
ในวัดเนี่ย
อันนี้ขายพริก
หลายอย่างเจ้า
หลายอย่างตัวขายหอม
เจ้า
อ่าต้องถามแบ้งหัวจักก่อนนี่พักอย่างเอาลูก
นี่ให้อย่าบอกแป๊บครับ
บะแป๊บเอากำก่อน
เจ้าละ บะแปบ
บะแป๊บบะแป๊บพันอย่าง
ไอพันเนื้อพันจิ้น
นี่ <laughs> ต้องใส่จีนเนาะ
ต้องใส่จิ้นแล้ว เจ้าต้องใส่พันจิ้น
อ๋อมันเป็นพันจีน
จิ้นพันเนี่ย
นี่ครับ
อันนี้น้ำพริกลาบ
พริก พริกลาบคั่วครับของเด็ดเมืองลำปาง
พริกลาบโค
พริกลาบ
นี่
นี่
ใส่ลาบล้ำ
ลาบล้ำ
เป็นลาบล้ำ
และอันนี้ถุง
ถุงถุงสิบบาท
อันนี้
สามถุง
บอกนะครับ
ใส่ใส่เครื่องเทศก่อน
สาว ใส่น้อยเดียวเจ้าใส่ย้ำไก่ก็ได้
อ๋อนี่มันเป็นสูตรลำปางเนาะ
เจ้า
จะบ่เหมือนตั้งเชียงใหม่แต่เนาะ
บ่เหมือนเจ้าอันนี้บ่เหมือน
อ๋อนี่จะเป็นสูตรลำปางพริกลาบ
เจ้า
ลำปูนลำปูนบางลำปางหนา
พริกลาบ
เออลำพูนบางลำปางหนาเชียงใหม่เหรอ
ถ้าป้า
จังไหมไอ้เนี่ย
ก้านลำปางหนา
บ่บ่เป้าเนาะ
โอ้หนึ่งลูกสองลูกอ่ะเพ่เปิ้นหนึ่งแกนสองแกนจุ่มยุ่มกะกะบ้านเปิ้นนะ
อ๋อ บ่เป้าก็ว่าบ่เป้า
ป้าเป้า ป้าอ่ะ
<laughs>
อ้าวบ่ใจแบบเปล่า
ตัวกำลังหนึ่งลูกสองลูกก็นะ
เออเชียงใหม่เป็นห้องอ่ะบ่เป้าอย่างนะ
บ่เปล่าบ้านเพ่
มันเลยแก่นน้อยเนาะ
บ้านเฮาบ่เปล่า
สั่งอย่างไป
เออ
ถ้าสั่งอย่างไปลำปางว่าเอามากนักไม่นักเงานะ
อ๋อ
ปูนว่าเอามาเกินอ๋อ จังไง มาอย่างเกินนะคะ
<laughs> เออแต่พูดว่าเกินนี่เถอะเนาะ
เจ้าการเปิดการเปิด
จิมบ่นี่แม่ถุงจะไร
ถุงสิบบาทถ้าเอาอันสาวแม่จะฮื้อสามถุง
อ่าผม
ลองเอาไปจิ้มละ
เขาเอาไปจิม
ไปจิ้มพอเนาะ
อืม อืมอืม
ล้ำน่ะมันหอมนะนะ
ที่ผมกินได้ที่ผมมันนี่ได้เนาะ
น้ำพริกเจ้านี่ลองว่าเลย
ครับ โอ้มันมีตังค์ที่ไหนนี่แม่นี่
ไปแบ่งเอาเนี่ยกูละสักสองตัวไป
มีสตังค์เนี่ยจะได้น้ำเดี๋ยว
แปะได้ก็นี่
ได้ครับได้
แปะก็ได้กะอ๋อแล้ววันไหนจะมา
<laughs> เอาเอาอุ่นหนุนนี่แม่ไปส่งอ่ะ
เจ้าขอบคุณเจ้าด้วย
ขอบคุณครับป้าป้าแป้งครับโอลิฟ ป้าไป
นะครับ
วันนี้มีหนุ่มบ้านสันแปงป้าเอว
กล้วยทอดครับกล้วยทอดใหม่ๆสดๆร้อนๆไม่ยากครับ
กล้วยทอด อยากกินเนาะ กล้วยทอดเอาไปฝากพ่อว่าอุ้ยบอก อ่ะเอาสองถุงถุงละสาว
ไอ้ซื้อไก่ไปอบ ร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
เยอะนะมัน
เอาละ
ถ้าปากก็ไม่มีเขาจะละอู้หูเรื่องที่มันนักป่อนะ
เดี๋ยวเนอะ ที่แม่มี แบงค์ย่อยกันนี่ สุมาเนอะแม่เนอะ เออไป ไปกินหรือคือคนเท่าเนอะ ขอบคุณแบงค์และโอลิฟนะครับ
ครับผม
ที่แม่ขายทุกวันเลยกะ ที่แม่ส่งเชียงใหม่ก่อน
จงกะ
<laughs> อ๋อบัไลฟ์สดครับเป็นวิดีโอเดี๋ยวไปตัดต่อหน่อยอยู่ ตะกี้ผมไปไลฟ์สดเอ่ออย่างเหรอ
วัดเวียงใต้ครับ
เวียงใต้เวียงใต้มา เอ๊ะบักกล้วยกล้วยทอดนี่มันจะเหมือนเชียงใหม่กะฮะ
อยาก
ก็ลองจิ้มพอกันเจ้า
นี่ ครับแม่ ผมเป็นคนสันกำแพงนะ ผมเป็นคนสันกำแพงเชียงใหม่ครับ แล้ววันนี้มาแอ่วบ้านสันกำแพง ลำปาง มาปะน้องน้องโอลีฟครับ แบ่งตีวัดเวียงไต พระเจ้าเขาก็ไป
เจ้าเขามีงาน
ทำมีงานก็เลยไปพอ ก็เลยแวะมาแอ่ว
พอเขาพากก็ว่าว ประกวดว่าวกัน
พอก็ได้พอก็
อยู่สวนท่านฟัง
อ๋อ อาจารย์อย่างนั้นสานิตอีกอะ
โอ้
อันนี้
ทอดอ่ะ
อ๋อโคทอดหรือ อันนี้ไข่ไก่ไข่สดๆเลยกา โอ้นี่ไก่เมืองเลยเนาะ
ไก่เนื้อ
อ๋อแล้วเอาไป
เนื้อเขาบอกว่าไก่พันไข่ไก่พันไข่ที่นี่มันไข่มดไก่เป็นตัวปู้
เออตะปู้ เออมาจูเอา ครับ
แกงเอา
แกงนะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาก็ได้ลำนองนี่นะ
ครับ
ใหญ่ขนาดเลย ที่อื่นขายไม่ได้ละ
นะเอาแหละ
ขาใหญ่อกใหญ่ นี่เครื่องในมันห้าสิบ
จะจะบอกินป้อมห้าสิบเนาะ
ผม มันบ่ได้
น้อยไปน้อยเนาะ
ปิกเชียงใหม่มันมันบ่ได้นี่จ้ะ ต้องต้องต้องบอกก่อนเพราะว่าต้องกินซุกเนาะครับอันนี้อันนี้ต้องต้องต้องบอกก่อนใครอุดหนุนแต่แต่แต่ว่ามัน
เป็นอย่างเนาะเต้นหวดกับปอเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับอันนี้ก็เป็นไฟนะ
แต่การห้าสิบละอ่ะ
เครปน่องซีโฟ หาน่องซีโฟนะน่องซีโฟมีไหน อันนี้แม่ซีโฟ อันนี้ยาซีโฟ ครับผม
นี่ครับหน่อไม้
อันนี้หน่อไม้ แม่ครับหน่อนี่จากไหน
หน่อลูกกัดแม่น้ำบัวมา
อ๋อนาบัวนี่กะอ๋อ อันนี้ก็เหมือนกันหมดเลย อ๋อนาบัวเอ๊ะหน่อ เชียงใหม่อันนี้ผักกาดจอ
อ๋อร้านตี ร้านตีหานี่วาง
อันนี้อย่างนี้อันนี้อันนี้มีปิ้งย่างโตย
น่าจะจิ้นแดดเดียวครับ
ขาจิ้นแดดเดียว
แม่เนาะก็ว่าจิ้นปิ้ง
จิ้นปิ้งอันนี้แกงอย่างครับ
นี่หน้าหมูเส้นของป้าหนอแก้วเรามีสูตรในหมู่บ้านนะครับ
อ๋อนี่นะ อ๋อมีพร้อมขนมเส้นตัว ครับขายทุกวันเลยนะครับ อันนี้คุณจักแบ่งเหรอ เป็นลูกไผ่ เป็นลูกไผ่
จะได้
อุ๊ย ลูกแม่พรขอบคุณครับ อันนี้ขายเครื่องสำอางนะครับ
เจ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นผักเนาะแบ้งเนาะ
พักครับพัก
ผักไม้มีอุปกรณ์เครื่องเทศต่างๆมีป่ามีขายของชำมีเหี่ยวปลาดุกตัว ปิ้งตัวอันนี้ปิ้งนะนี่จูนี่ตัว อ๋อ ขายทุกวันเลย
ครับขายทุกวันอ่ะ
ขายทุกวันเนาะเป็น
ส่วนมากจะเสาร์อาทิตย์จะ อันนี้เบาๆหน่อย
ครับอ๋อครับ ป่ะเดี๋ยวครับ
นะครับเดี๋ยวผมปาไปแอลร้าน
ป่ะ
ร้านน้ำครับผม
ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงน้ำ
ละฮะ
เลี้ยงน้ำ
เลี้ยงน้ำมาครับ
เออ
ก็เลี้ยงน้ำครับ
ป่ะเพราะว่า อ่าร้านน้ำชื่อร้านน้ำนี่เป็นชื่อร้านหยัง
สวัสดีครับพี่
ร้านพี่สาวเหรอ
ร้านปีคนรู้จักครับปีโอเลย
อ๋อพี่คนรู้จัก อ๋อนี่ปีเป็นขายยังครับ
ขายเป็น ยำ
เอาติดไหมพี่
ฮะ
ติดไหม
โอ้เบา
<laughs> อ่าจะกินยังจะกินยังอ่าสั่งเลย
กินอ่ะมีอย่างพ้องพี่
ตั้งบนกันเนี่ย
จะกินยัง
น้ำแก้วกี่บาทอะพี่
สามบาทเจ้า ตอนเย็นนั่งชิลได้นะแต่ซื้อเข้ามาเอง แล้วแกมี
เอา
จะกินยัง
เอาโยเกิร์ตกินแล้วครับ
เออเอาโยเกิร์ตนี่ผมบัตรอะไรเอาเลยเอาเอาแบ่งครับนี่มักเลยกินเลย ครับ
เอาโยเกิร์ตพี่
เอาโยเกิร์ต
สองแก้ว
สองแก้วเนาะ มีกาน้ำธรรมดาเนี่ยเนาะ
มาให้ครับ สัมภาษณ์แก้ผมบ่
อย่า อย่าแม่งอย่าเดี๋ยวกูต่อย
อ่าสัมภาษณ์
เบาบ่ต้องมูกูกู
เดี๋ยว เดี๋ยวได้เป็นคนดังนะ
บ่เอา
อันนี้
เดี๋ยวเบา
ห้าม
เป็นเพื่อน
เบา
เวียง
นะ
จีนนะ
อ่ะ
อันนี้เป็นเพื่อนครับ
ครับเปียครับ
ชื่อน้องหยางครับ
อันอันนี้น้องน้องเชียร์บ้านตรงหลวงครับ
น้องเชียร์บ้านตุ้งหลวงตุ้งหลวงนี่อยู่ตั้งไหน
บอกแม่งแกงกู
ฮะแบงน้องตุ้งหลวงตั้งไหน
ครับ อาสา
มาแม่
ลายดอย มันไปตั้งใดละดอยดอย
พุ่นครับไปเปิดขวางครับพี่เขาเจอ
ขึ้นดอยกี่โยชน์ขึ้นดอยกี่ม่อน
บ่บ่ได้ขึ้นดอยเจ้า
บ่ขึ้นบ่ขึ้นครับบ่ขึ้นครับ
เอาไม่ได้ขึ้นเนาะ
ครับ
บ่ได้ขึ้น
บ่ได้ขึ้นครับ
เอาอยู่ตีนดอยบ่ได้ แล้ววันนี้มาแอวตอนนี้ก็ครับน้องเชียร์
เจ้า มาร้านประจำ
ร้านประจำอ๋อ
แม่ ไม่ไปเลยเดี๋ยวต่อยนะ
อืมก็เลยอุดหนุน อันนี้อันนี้ปกติไปกินร้านทางนอกก่อน
ปกติไปอยู่นะ ไปอยู่
อ๋อ ขอบคุณนักๆที่คือข้าวกล้อง นี่
โสดนะครับโสดโสด
พี่น้องเชียงใหม่เจ้าโมเจ้าจุมครับวันนี้
โสดจริงจริงใจ ครับ
โสดอยู่เนาะ
ครับโสดคนนี้โสด
รับประกันได้เนาะ เป็นสาวบ้านตุ้งหลวง
ครับสาวตรงหลวง
อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง
ครับ
มาแอวได้ <laughs> มาแอวเนอะแอวขอบคุณน้องนักนะครับผมครับ จะว่าแต่สาวลำปางนี่งามด้วยนะ แบนเนอร์สวัสดีครับ คนสัตว์แปลงจะไม่แอวไหม เนี่ยครับพาหนะ
ต่อแรงครับต่อแรงทรงเซ็ง
ปลาไม่แอว ทรงเซ็งเหรอชื่อว่าไดนี่
ฮะ เงินลูกพ่อครับเนี่ยเงิน
กินเงินลูกป่อ ป่าหมดแล้วเนาะ
ฮะบ่แตกว่าไปเลย
ป่าป่าป่าโอ้
เฮ้ยนี่
โอ้เดี๋ยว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 ยังไม่ได้ไปเลย
เอาครับจับเลยครับเนี่ย
ครับแบนแน่นอนอ้าวโอ้
เอาแล้วครับ
ตายแล้วครับอ๋อนี่สามแยกอย่างนี้
สี่แยกครับเนี่ยสี่แยก
สี่แยกบ้านหนองบ้านอย่างนี้
บ้าน
แย่
สี่จ้ะ
สี่ก็สามแยกสามแยกสามแยกบ้านสันกำแพงเนาะ
ครับ
เออปิกวาดกะหมดแล้วเนาะ
ครับปิกวัด
โอเค
เอ้ยงานศพเนี่ย
นี่ครับ
ตอนนี้อย่างเปิ้นมีงานในอย่างกันนี่
งานศพพ่อของเพื่อน
อ๋องานซอฟต์เพื่อนเปิ้นเลยกันเนาะนี่มาให้กันนี่
โล
รู้จักหมดเนาะ
ครับ
เขาให้ก่อนด้วย
โอ้วันนี้โอกาสดีแต่แต่ดีแบ่งกับโอลิฟนี่ปลาไม่เอวนี่เป็นโดยไปได้นัดหมายกันเนี่ย
โอ้
โอ้อันนี้รถวอด
อ๋อ
แม่ก็รถหลังกำลัง
รถหลังนี้
อ๋อรถหลังบะหมี่ครับ
อันนี้กับงานศพมองเลยครับ
เออแต่กี้ผมกายมานี่ก็หันอยู่อะเปิดแล้วแล้วเนาะ
อันนี้ครับ
เออ
อันนี้น่าจะเสียเจ้าอะเนาะเรียบเนาะ
อ๋อ
เฮ้ยกำลังมี
จะเสียเจ้าอ่ะ
กำลังมีอ่ะ
อืมแต่โทรก็เหรอ
เจอเจ้าอ๋อว่าเสียศพ
เอากล้วยทอดมาแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> เอาไปกินกันเนี่ยว่าว่าว่าไป
เดินเนี่ย แอวในวัดบ่ครับเนี่ยแอวในหู
ตะกี้เข้าไปในวิหารแล้วเนอะ
อ๋อ
ผมไปเก็บในวิหารมาก่อนละอืม
เอ๊ะสุวรรณ
ฮะ
ตะกี้ไปเก็บวิหารได้คนเฒ่าคนแก่เปิ้น
นี่ครับพระบอดละ
อ๋อตอนนี้เป็นหน้าที่ของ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 ตุ๊ปี้นะของเน้นนะ
ครับ
กำลังเดินอาการกำลังเดิน
ตู้ครับอาหารตู้ครับอันนี้
อันนั้นตุ๊ปี้หยัง
ตู้ปีโบสครับเนี่ย
ตุ๊ปี้บูท
ชุบปีแพนด้า
อ๋อตุ๊ปี้แพนด้ากะเอาสัมภาษณ์ตุ๊ปี้แพนด้าหน่อย
สัมภาษณ์เลยครับ <laughs>
กราบนมัสการตุ๊ปี้แพนด้าครับวันนี้เป็นหน้าที่เนาะที่จะต้องมากวาดเนาะ
ครับ
ตุ๊ปี้บวชเหมือนหรือยัง
หกปีแล้วครับ
หกปี
ครับ
บัดซิกแล้วเนาะ
มูเลยครับ
บอกฮู้เตือนเนาะแต่เป็นคนบ้านนี้ก็ครับ
คนบ้านนี้ครับ
อ๋อบุญก้ำบุญจูเตนเตอร์ถ้าสามารถอยู่ได้จนถึงเป๊กได้เนาะเป๊กเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ ไม่ได้เป๊กเลยครับ
ได้เป๊กเตอเนาะก็ดีเนอะ
ครับ ครับ
ขอบคุณวันนี้กราบกราบขอบคุณตุ๊ปีนักๆเลยครับผม
ครับ
กราบขอบคุณครับกราบนมัสการครับผมมารบกวนแล้วครับ
ครับ
อ่าแล้วครับนี่คือบรรยากาศแบงค์นี่คืออย่างนี้พิคเนต
อันนี้ครับพระเหรอพระบด
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ ด้านก็จะเป็นพญานาคครับ
นี่นะ นี่เป็นบรรยากาศของวัดสันกำแพงหลง โอ้วันนี้โชคดีได้แต่ เอาแล้วบอ ขอบคุณ ไอโอลิฟ ขอบคุณครับ ขอบคุณไอ้แบงค์ ขอบคุณครับขอบคุณครับติปาไปแอวในหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราก็มาปากันไหมเนาะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้มาแอวนะเดี๋ยวผมก็จะ ไม่แอววัดนี้ เออเดี๋ยวถ้ามีก็ปาไปแอวต่อนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
ครับ
เอาละครับจาโมจะจุมครับ แม่สวัสดีครับเอาเข้ามาตานกะ
เจ้า
อ๋อเรียบร้อยแล้วนะแม่เนาะ
เรียบร้อยละ
อ๋อครับครับ อันนี้ผมก็ได้เวลาปิกแล้วกันนี่ครับจาหมู ได้เก็บบรรยากาศเบื้องต้น ขอบคุณน้องแบงค์ขอบคุณน้องโอลิฟนักๆที่ปาไปแอวเนียงหมู่บ้าน บ้านสันกำแพง กราบนมัสการตุ๊ปีตัวนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับกราบขอบคุณครับ อันนี้คณะกรรมการเพิ่งกำลังทำพิธีกันเนาะ เอาละครับ พี่น้องศรัทธาเพิ่งกำลัง เตรียมกันเอาแล้วเนอะจะหมุดจะจุม ปิกบ้านก่อนนะครับ